iPhone XS Max ครับ ลูกค้าซื้อจอมาเปลี่ยนเองแล้วฟังก์ชัน TrueTone ใช้งานไม่ได้ สาเหตุเกิดจากอะไรขั้นตอนการแก้ไขตามมาดูกันครับ ใช้โปรแกรมนะครับเข้าไปอ่านค่าฮาร์ดแวร์ในตัวเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ตัวจอโดนเปลี่ยนมาสถานะข้างหลังเป็นสีแดงนะครับ ช่องแรกนะครับเป็น address ที่โรงงานเขียนมาให้ CPU รู้จักค่าทัชสกรีนที่อยู่ที่จอตัวเดิมนะครับ เมื่อไหร่ที่เรามีการเปลี่ยนจอนะครับ address เปลี่ยน CPU จะไม่รู้จักจอตัวใหม่ มันจะไม่สั่งให้ระบบ TrueTone เปิดทำงานนะครับ เรา Copy ค่า address นั่นขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปเขียนใส่จอตัวใหม่นะครับ เป็นค่าทัชสกรีนนะครับ หลังจากนั้น เราประกอบตัวเครื่องนะครับ แล้วใช้ซอฟต์แวร์เข้าอ่านค่าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่า TrueTone ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ หลังจากประกอบตัวเครื่องเสร็จแล้วใช้ซอฟต์แวร์เข้าเช็คอีกทีหนึ่งสังเกตนะครับ ค่าทัชสกรีนนะครับ address ตรงกันแล้วทั้ง 2 ช่องแบบนี้ TrueTone ใช้งานได้แน่นอนนะครับ เพราะ CPU จะเปิดคำสั่งให้มันทำงานนะครับ อันนี้เป็นหลักการทำงานของระบบ TrueTone อธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับ ว่าทำไมเปลี่ยนจอแล้วมันถึงใช้งานไม่ได้ครับ